สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้ลืมควายค่ะ ไปไปไป ไปเร็ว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 เข้าเข้าคอกคอกคอก อ้าวคอกคอกคอกเลยคอกเลยคอกเลย ไปไป เข้าคอกเข้าคอกเลย พายุเข้าค่ะพี่น้องค่ะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็เลยมาเบิ่งควายนะคะ เป็นอย่างไรเนาะ ขี้ต้ม บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละค่ะ แดดลมล่มตกนะคะ ห้าหกโมงค่ะ พายุเข้านะคะพอพายุเข้าแล้วก็เลยลืมอ่า อ่าขี้แตกขี้แตนค่ะ <laughs> ลืมคอกพี่น้อง อ่า อยู่ประมาณนี้นะคะ มือแรงมากก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะไล่เขาคอกยังมือแรง นะคะพายุเข่าค่ะพายุเข่า พายุเข่าเลยนะคะ คลิปนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์แค่นี้ก่อนนะคะเข้ามาเบิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้า สวัสดีค่ะ